สวัสดีครับ เจอหลวงปู่คำพันธ์อีกแล้วนี่คือเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็สวยเพื่อนนะ ผมเห็นแล้วเหรียญนี้พิเศษนะครับ เหรียญนี้นี่ผมว่าน่าจะออกจากวัดนะ มีการตอก number code มีตอกโค้ด มีตอก number อย่างเงี้ย เวลาเช่าหาบูชาก็สบายใจละ ใครดูโค้ดเป็นใครดู number ได้เนี่ยนะครับ ตอกเนี่ย การตอกการปั๊มการถอด ดูง่ายเลย ไอ้อย่างนี้ดูง่าย ไอ้อย่างนี้ นะครับ มีประวัติการสร้างที่ชัดเจน นะ รุ่นนี้ดีนะ รุ่นเนี้ย หันข้างรุ่นเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีเหมือนกัน นะว่าเจตนาเนี่ยนะครับ นะผู้ขอคนที่เอาไปบูชาหรือเช่าหาบูชาเอาไปใช้เนี่ย ขอให้มีโชคมีลาภอ่ะ ผมจะบอกให้นอกจากแคล้วคลาดปลอดภัยตาม ตำรับตำราวิชาของท่านแล้วเนี่ย อีกสิ่งที่ผมว่าท่านบรรจุลงไปในเหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ นะ โชคลาภค้าขายร่ำรวยอ่ะ ถึงเป็นชื่อมหาเศรษฐี นี่ไงครับ ถึงบอกว่าเวลาเรา มีชื่อในเหรียญหรือว่ามีข้อมูลในเหรียญเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะ จินตนาการหรือว่าคิดได้ หรือข้อมูลที่เราไปหานั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ ด้วยเจตนาของท่าน ผู้สร้างเนี่ยนะครับ และเจตนาของผู้ปลุกเสกคือหลวงพ่อ ปลุกเสกเนี่ย มันก็คงออกในแนวแนวนั้น นะ เหรียญนี้สวยเหมือนกัน เหรียญนี้ดีเหมือนกัน เหรียญนี้ดีตรงไหนดีที่มีโค้ด ต่อโค้ด นะ แล้วก็มีการ ตอก number เอ้ยอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไร สามารถที่ มันอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามันมีการควบคุม มันมีการ control นะ พระที่มันมีการสร้างแล้วมีการตอกโค้ด ตอก number ตอกรุ่น ตอกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแยกแยะได้ง่าย ควบคุมได้ง่าย นะ เวลาคนที่จะไปทำปลอมมันก็ทำยากแล้ว เข้าใจไหมครับ ยากแล้ว เพราะอะไร เพราะพวกนี้มันมีการควบคุมไง มันมีการ นะ ตอกโค้ด เนื้อนั้นต่อโค้ดนี่เนื้ออาจจะเป็นอ่ะเป็นเนื้อต่อโค้ด แต่ละลักษณะหรือแต่ละอย่างเป็นโค้ดตามเนื้อ แล้วก็มีการตอก number ลงไป อย่างนี้เขาก็จะรู้แล้วเออทองคำทำเก้าเหรียญนะเนื้อเงินทำพันเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเนื้อว่า นะทองแดงทองเหลืองก็ว่ากันไป อันนี้คือลักษณะของการต่อโค้ด แยกประเภท control ยากง่ายๆ คือควบคุมการผลิตได้ง่าย คนที่จะเอาไปทำปลอมก็อาจคิดยากแล้วเว้ย แต่ถามว่ามันมีไหมก็มี เยอะแยะไปหมด แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราก็ต้องเรียนรู้นะครับ ต้องศึกษาข้อมูลว่าเออ รุ่นเนี้ย มีข้อมูลที่ เป็นประโยชน์กับเรา อย่างไรบ้างเราก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลศึกษาแล้วเราถึงจะเรียนรู้ให้ได้ ครอบคลุมและมีความรู้มากมาย ถูกไหม ถูกไหมครับ เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ผมจะบอกว่า เราจะเช่าหาบูชาวัตถุมงคลของเกจิอาจารย์ท่านใดหรือหลวงพ่อไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องอย่างเงี้ยหาข้อมูลเรียนรู้ให้มันแจ่มแจ้งให้มันชัดเจน นะมันก็จะได้ทำให้เรามี เช่าหาวัตถุมงคลได้อย่างแบบว่าสบายใจไง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันมาดูกัน นะ ผมชอบนะ ลักษณะเนี่ยเห็นไหม พิมพ์ท่านเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะตึงผิวยังเป็นม่วงอยู่เลยเห็นไหม สียังเป็นสีม่วงอยู่เลย นะ นะครับ นะเห็นไหม วัดอ๋อนี่ออกจากวัดเลยนะวัดธาตุมหาชัยรุ่นมหาเศรษฐี นะ นี่ครับคือความที่แบบว่าเป็นความคลาสสิกความนะ สนใจเป็นเพื่อนทักมานะผมบอกแล้วไงทุกคลิปที่ทำลงไปนะครับ สนใจเหรียญรุ่นไหนพระองค์ไหนรุ่นไหนนะครับ ทักกันเข้ามาทักกันเข้ามานะอยากได้อะไรไปบูชานะครับแบ่งปันนะครับทุกรุ่นทุกแบบที่มีนะบางเหรียญบางรุ่นผมอาจจะมีซ้ำๆกันหลายรุ่น นะครับราคาผมว่าไม่ไม่น่าจะนะถ้าเป็นพระยุค ที่ผมนำมา ไลฟ์นะครับเป็นเกจิทั่วไปราคาไม่ถึงไม่เกินพันนะเอาอย่างนี้ผมบอกให้เลย นะไม่เกินพันบาทอ่ะเพื่อนๆเห็นรุ่นไหนแต่ว่า อยากได้ยังไงก็ทักมานะไม่เกินพันบาทอ่ะผมปล่อยให้เลย เอาแบบแฟร์ๆกัน มีแล้วก็อยากแบ่งปันนะครับมีแล้วก็อยากแบ่งปันนะ โอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ